บินกินเฮ ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
สวัสดีค่ะ พบกับไอซี่ตรีชดาเช่นเคยนะคะ ในรายการบินกินเฮอยู่ในช่วง เที่ยวกินเฮนะคะ และตอนนี้ด้านหลังของไอซ์นะคะ เราอยู่ที่อุทยานหินเขางูค่ะ นับว่าเป็นอุทยานหินที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวตามไอซ์ไปชมใกล้ๆเลยว่าจะสวยงามแค่ไหนมาเลยค่ะ ช่วงเที่ยวกินเฮ
ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
ศาลเจ้าพ่อเขางู ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าอุทยานหินเขางู อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นศาลไม่ใหญ่ สังเกตง่ายๆคือ มีพระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่ ประทับยืนอยู่ด้านหน้า ผู้ดูแลศาลเจ้าพ่อเขางูบอกว่า มาที่นี่ขออะไรได้หมด ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานขอ หากสมหวังก็ให้มาบูชาตามที่ขอพร ว่าจะถวายอะไร เคยมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าหากสำเร็จแล้วไม่มา จะฝันเห็นงูตามไปถึงที่บ้าน แต่ว่าที่แปลก คือเล่าต่อๆกันมาว่า ถ้าอยากสมหวังให้บนด้วยกัญชา แต่ก็ไม่ได้มีประวัติแบบชัดเจนนะคะว่า การบนด้วยกัญชาเริ่มจากใครตั้งแต่ตอนไหน รู้แต่ว่าขอสืบสานกันมานานแล้ว สำหรับการสร้างศาลเจ้าพ่อเขางู ยังไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด แต่มีข้อมูลว่า การบูรณะครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จึงมีการสันนิษฐานกันว่า ศาลเจ้าพ่อเขางู น่าจะอยู่คู่บ้านคู่เมืองราชบุรีมานานแล้ว และเป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวบ้านในเทศบาลเขางู และคนในพื้นที่ราชบุรี จะทราบกันดีถึงความศักดิ์สิทธิ์ แต่ช่วงหลังๆ คนจากพื้นที่อื่นๆที่ผ่านไปมา ได้แวะสักการะบูชาขอพร ก็สมหวังกันหลายคนค่ะ เพราะเห็นจากของที่มาบูชาไม่เคยขาดเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชม อุทยานหินเขางูสวยอย่างที่ไอซ์บอกเปล่า โหแต่ว่าวันนี้เสียดายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ไอซ์เริ่มรู้สึกว่า ท้องไส้มันหิวแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกันช่วงหน้าเลยหิวๆแบบนี้ ในช่วงอร่อยกินเฮค่ะ นี่โอ้โห นุ่มไม่นุ่มอร่อยไม่อร่อยนี่เดี๋ยวจะบอกอ่า อืมมัน เลิศรสจริงๆถ้าบรรยายเยอะๆเนี่ย คุณผู้ชมต้องรีบบึ่งมาแน่ๆเลยนะคะอืมที่ร้านอื่นไม่มีแน่นอนเพราะไอ้ก็ไม่เคยไอ้บินไปถึงญี่ปุ่นนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ยังไม่เคยทานเมนูนี้
ใช่ไหม <laughs>
ถ้าใครมาที่จังหวัดราชบุรีปักหมุดมาง่ายๆเลยค่ะร้านชื่อโจโจ้เอ็น
บินกินเฮ บินกินเฮ
ช่วงอร่อยกินเฮ
บิ๊กซี ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเป็นอะไรที่พิเศษมากเพราะว่าเราอยู่ในช่วงอร่อยกินเฮนะคะและที่อยู่ข้างหน้าไอซ์ธรรมดาที่ไหนแบบอลังการเลิศสุดๆและไอซ์ก็นั่งอยู่ที่ร้านโจโจ้เอ็นค่ะข้างๆไอซ์นะคะคุณเจี๊ยบค่ะสวัสดีค่ะวันนี้คุณเจี๊ยบนะคะจะมาแนะนำเมนูอาหารที่วางอยู่ด้านหน้าของไอซ์เลยค่ะเอาแต่ละเมนูเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ เริ่มจากอันแรกเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น roll ค่ะ เป็น roll ชีสเนื้อค่ะ
อืม
ข้างในจะเป็นไส้เอ่อ แซลมอนอะโวคาโดค่ะจะอ่าแล้วก็ไข่หวานค่ะ แล้วก็จะห่อด้วยเนื้อค่ะแล้วก็จะมีชีสยืดๆในใส่ในกระทะร้อนนี่เลยนะคะ
โอเค ว้าว
ใช่ค่ะ ส่วนจานที่สองถ้าชอบแบบแซ่บๆ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเซตแซลมอนดองค่ะ
อ
มีทั้งแซลมอนดือง
ม
กุ้งดอง รวมดอง
อื
ใช่ค่ะมีจัดเซตให้เลย
ม
มีข้าวอ่ามีสาหร่ายค่ะ มียำสาหร่าย มีไข่กุ้งค่ะ แล้วก็มีผักทานแกล้มด้วยน้ำจิ้มของเราแบบเด็ดมากอันนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้คือสูตรเด็ดเลย
ใช่ ใช่เลยค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็น roll special roll มีทั้งหมดแปดคำค่ะ
ว้าว
แต่ละคำจะไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะคะ ปลาดิบ
โอ
ใช่ค่ะ อันนี้แบบลูกค้าก็ชอบใช่
ตื่นเต้นแล้วค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สุดท้ายเลยนะคะ จะเป็นนาเบะหมูค่ะ
ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวจะเปิดให้คุณไอซ์ลองทานนะคะ อันนี้นี่เราจะเสิร์ฟแบบกระทะร้อนเลยค่ะ
อ๋อเอาล่ะคุณผู้ชมคะ คือกำลัง ร้อนๆอย่างนี้นะคะ
ใช
เดี๋ยวไอซ์จะลองชิมอันนี้ก่อนเลย
่ ได้เลย ได้เลยค่ะขออนุญาตตักให้คุณไอซ์นะคะ
ขออนุญาตนะคะตัก ได้ขอบคุณมากค่ะ โอ้
นี่เลยค่ะ
เวลาเราเสิร์ฟก็คือมาเป็นกระทะอย่างนี้เลย
ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ ขออนุญาตคุณไอซ์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะทานคู่กับเป็นน้ำจิ้มเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ค่ะ
อ๋อต้องทานคู่กับน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ
แหม อย่างนี้ต้องลองแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นแบบน้ำดำ เราเคี่ยวเองนะคะ เคี่ยวด้วยน้ำกระดูกหมูใช่เลยค่ะ
อ๋อเป็นสูตรของทางร้านเลย
ใช่เลยค่ะ
แล้ว signature ของที่นี่เวลาลูกค้ามาส่วนใหญ่
สิ ต้องสั่งใช่ไหมคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นโรชีสใช่
ไอก็มองอยู่ <laughs> ไอก็มองอยู่
อันนี้แบบ เด็ดมากค่ะ ทุกโต๊ะต้องสั่ง เพราะชีสของเราแบบใส่แบบเต็มๆ แน่นมาก
เพราะว่าก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกันใช่ไหมคะ
<laughs> ต้องลองทานนะคะ คุณไอซ์ทานเนื้อไหมเอ่ย
อืม ทานทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อต้องลองเลยค่ะ
นี่ โอ้โฮ นุ่มไม่นุ่ม อร่อยไม่อร่อยนี่ เดี๋ยวจะบอก อ่า
นี่จะเป็นหมูอบ เราจะไม่ชิ้นบาง แต่จะชิ้นหนาแบบเต็มคำเลยค่ะคุณไอซ์
อื้อฮือ ตาอย่างโตเลยอะ <chuckles> ขอชิมน้ำซุปนะคะ
ได้เลยค่ะ
อื้อฮือ มันเลิศรสจริงๆ วันนี้รู้สึกว่าคุ้มละ แต่สิ่งที่ต้องคุ้มมากกว่านั้น
<laughs>
อันนี้
ใช่เลยค่ะ
ที่บอกว่าเป็น signature ขอข้ามมาก่อนแล้วกัน
ใช่เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
อันนี้ต้องทานยังไงคะเนี่ย
เอ่อ คีบเลยค่ะ คำโตๆเลยค่ะ
คีบเลย แล้วก็มีชีส
อันนี้จะเป็นโชยุ ใช่ ๆ ๆ
โอ้โฮ คุณผู้ชมค่ะ ไม่อยากจะบรรยายนะคะ เพราะว่าถ้าบรรยายไปเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ อันนี้วาซาบิเผื่อคุณไอซ์ชอบแบบ
อา ถ้าบรรยายเยอะๆเนี่ย คุณผู้ชมต้องรีบบึ่งมาแน่ๆเลยนะคะ
<chuckles>
ระหว่างที่ไอทานนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ได้เลยค่ะ เอ่อ ร้านค้าเปิดประมาณ สิบเอ็ด โมงค่ะ ปิดประมาณ สามทุ่มครึ่งค่ะ
อืม สามทุ่มครึ่งก็ปิดแล้วนะคะ ใครที่มาน่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องรีบมาทานนะคะ
ใช่ค่ะ
ของอร่อยก็ต้องรีบมากันหน่อย อืม
เข้ากันไหมคะ ชีสยืด ๆ เลยค่ะคุณไอซ์
อันนี้พูดจากใจใช่ไหม
ใช่
ถ้าใครไม่มาลองนะ ถือว่าเกิดมาชาตินี้พลาดเลยดีกว่า <laughs> อร่อยมากๆจริง
อ๋อ <laughs> ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
อืม ที่ร้านอื่นไม่มีแน่นอน เพราะไอ้ก็ไม่เคย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไอ้บินไปถึงญี่ปุ่นนะ ก็ยังไม่เคยทานเมนูนี้
ใช่ไหม <laughs>
เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ไอชอบมากๆ
ใช่ค่ะใช่เลย
เพราะไอเป็นคนชอบกินรสจัด
อืม
ต้องลองเลยล่ะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โห คุณลูกค้าค่ะ ถ้าอยากจะมาทานอาหารอร่อยแบบนี้นะคะ พิเศษเลิศรสแบบนี้ คุณผู้ชมต้องมาที่นี่เลย ร้านโจโจ้เอ็นตั้งอยู่ที่ไหน่คะ
นี อ่า อยู่ตรง อ่า หน้าวิทยาลัยพยาบาลนะคะ ซอยโรงแรมไม้แก้วเลยค่ะ จะมีแบบ อ่า search Google Maps หรือว่า
มาง่ายๆเลยเดี๋ยวนี้
ในใช่ใช่เลยค่ะ
ตึกตึกตึกมาถึงเลย
ใช่เลยค่ะ
บางคนทำไม่เป็นทำไงโทรมาได้ไหมอะ
โทรได้เลยค่ะ อ่า เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สอง เก้า หก แปด หก ห้า เก้า หนึ่ง ค่ะ นี่
อืม ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมา ไม่โทร Delivery มีไหมคะ
มีค่ะถ้าเกิดว่าในตัวเมืองนะคะ
เอาล่ะ
อ่า ร้านโจโจ้เอ็นส่งฟรีเลยค่ะ
อุ๊ย จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ ส อ่า ส อ่า ขออนุญาตขั้นต่ำประมาณ ห้าร้อย บาท
อุ๊ย ห้าร้อย
ส่งฟรีเลยค่ะ
สบาย ๆ เลยค่ะ
ใช่หรือไม่สะดวกจริง ๆ ลูกค้าสั่งใน เอ่อ Grab หรือว่า foodpanda ได้นะคะ
อืม
อา <chuckles>
สะดวกสบายค่ะ แล้วก็จะบอกว่าถึงแม้เราจะ Delivery อาหารเราก็ยังสด ไปถึงก็ปุ๊บ
ใช่แน่นอนค่ะ
ในการ packaging ของเขาทุกอย่างไปถึงเหมือนมาทานที่ร้านเลย โอ้
ใช่เลยค่ะ
นี่ ลอง เราต้องชิมสาหร่าย
<chuckles>
แต่อันนี้แหละลำบากใจ ไม่รู้จะหยิบชิ้นไหนดี อยากจะกินทั้งหมดเลย
<laughs> อา <chuckles>
อันนี้เป็นแซลมอน
อา
แซลมอน burn ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลยค่ะ
สิ่งที่ไอซ์ชอบ
ปลาไหลเลยนะคะ
หยิบก่อนเลย
นี่
คุณผู้ชมเห็นนะคะ เห็นเหมือนที่ไอซ์เห็นไหมคะ คือมันแตกอีกแล้วอะค่ะ <laughs>
<laughs> คือไส้แบบแน่นเต็ม ๆ มากค่ะ
ใช่ อืม อร่อยค่ะ ที่นี่ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนพื้นที่คะ
ส่วนมากจะเป็น นักท่องเที่ยว มาก ๆ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า เพราะลูกค้าจะติดตามในเพจของร้าน
อืม
ซึ่งมันไปไกลทั่วเลยค่ะตาม ตามเฟซบุ๊ก
อืม
ลูกค้าก็วันเสาร์อาทิตย์ก็จะโทรจอง
แล้วอยากจะบอกเลยว่า ที่สำคัญผู้หญิงเราขาดไม่ได้เลย จุดถ่ายรูป
อ้อ
จะบอกว่าที่เนี่ยเข้ามาปุ๊บไอซ์สะดุดเลย มีจุดถ่ายรูปเยอะมาก เหมือนเราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลย
โอ้ <chuckles>
อืม เจ้าของร้านไอเดียดีมากเลยค่ะ มีหลายมุมหลายจุดนะคะ เวลาทาน แล้วอาหารก็บอกเลยว่าไม่ต้องบินไกลถึงญี่ปุ่น
อืมขอบคุณมากเลย
มาทานที่นี่ ถ้าใครมาที่จังหวัดราชบุรี ปักหมุดมาง่ายๆเลยค่ะ ร้านชื่อโจโจ้เอ็น ได้ทานอาหารอร่อยแน่นอนค่ะ
<chuckles>
เสียดายจังเลยวันนี้ อยากจะทานให้หมดเลยนะคะ แต่เวลาเราน้อยจริงๆ
<chuckles>
เอาละค่ะ วันนี้ไอซ์ต้องขอขอบคุณคุณเจี๊ยบมากๆเลยค่ะที่รังสรรค์อาหารอร่อยๆแบบนี้ให้ไอซ์ได้ทาน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ รายการของเรามีเวลาน้อยจริงๆ แต่อย่าลืมนะคะ ทุกๆวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจุดสี่สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะคะ กดช่องห้ารอเลย จะเจอกับไอซี่ตรีชฎาในรายการบินกินเฮค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ไอซ์กับคุณเจี๊ยบต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บินกินเฮ